สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับผม วันนี้เราจะเอาใบไผ่ครับ มาให้ น้องหนูทำรังครับฟางหายากนะครับ ไอ้ลูกสมุนตัวน้อยครับ ชอบมากเลยครับหนูขาวเนี่ยแต่ต้องระวังครับ ให้มาคนเดียวนะครับ ชอบเอามือมาแย่ครับเจ้าตัวเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกหลานครับลูกหลาน อันนี้หลานเหลนของหลานอีกทีหนึ่ง <laughs> ก้อง อะไรมาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน ก้อง ก้องเด้อ เอาหลังคาปิดดีๆ กองอย่าไปดึง
อ๋อ
กองออกมานี่มานี่
อย่ากล้องยามาเนี่ย
มานี่มานี่มานี่
เรื่องไหน
เราใบไผ่ครับใส่ให้หนูทำรังครับข้างบน น่าจะท้องแล้วครับใส่แล้วเอาปิดรูไว้นะครับข้างบนนะครับโครงข้างบนนะครับ นะครับอันนี้จอมแสบครับแสบน้อยครับเนี่ยครับ แสบน้อยครับนะครับ ชอบดูหนูขาวครับนะครับ
อะไรกัน
นะครับมาที่ตัวผู้ครับไซโลครับผู้ไซโลครับ ผู้ไซโลครับวันนี้ไว้หนูคอนโดข้างบนก็หนูขาวเหมือนกันนะครับ ใส่อีกบอมใส่อีก น้อยพูด ใส่เยอะเลย เอ้ปิดรูมัน นี่ก็คลอดแล้วครับตอนนี้นะครับลูกตัวเดียวที่จริงมี4 ตัวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับ
เอามือไปแย่นะกล้อง
ไปกล้องหาแม่เร็วกล้องหาแม่เร็ว แม่เรียกแล้วหาแม่เร็ว ไปแล้วครับ จอมแสบไปแล้วครับจอมแสบนะครับ ชอบมากนะครับหนูขาวนะครับ ลดต้นทุนเยอะครับ ใช้ใบไผ่นะครับฟางไม่มีนะครับ <laughs> ก่อนใช้ฟางครับตอนนี้หมดไปละนะครับ นี่เราใส่ไว้ให้เขาปิดรูโอเคนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหนูขาวนะครับฝั่งนี้หนูขาวนะครับ นะครับ ข้างบนก็หนูขาวนะครับ ผู้ไซโลครับนะครับ คนจองเยอะครับนะครับลูกกำลังทยอยเกิดมาครับ จองตามคิวนะครับ <laughs> ไปแล้วจอมแสบไปแล้ว
เฮ้ย เอามือจับนะ เอาจับตรงนะ
อันตรายครับ หนูเอามือเย่ไม่ได้ครับมันจะกัดนิ้วนะครับนะครับ เกาะอีเสานะครับ กองมาแล้วมาหานายแล้ว
แล้วมาไปตรง
อันนี้มาดูไก่แล้วมาดูไก่แล้ว อยู่ไก่แล้ว นี่ชอบครับชอบมาดูหนูครับ ปกติต้องปิดประตูไว้ครับวันเด็กเข้ามานะครับแต่ให้เข้ามาก็ช่วงเย็นครับช่วงเวลาผู้ใหญ่ออกนะครับ ครับ เด็กชอบครับหนูครับนะครับผม อากาศถ่ายเทได้สะดวกสบายเลยครับหนูไม่ร้อนนะครับหนูคอนโดนะครับ นะครับก็ทำไว้ฝั่งนี้เป็นห้องคลอดนะครับฝั่งนี้ครับ ข้างละ8นะครับ สนใจก็ติดต่อไว้ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับนี่ครับ